จะเก็บกัญชาแมวไปให้แมวบ้านที่เขาให้พริกนะคะ นี่ อ๋อ ยิ่งเก็บยิ่งแตก อุ้ยถอนเป็นหลุดมาเลย นี่ค่ะ นี่ นี่ มีเม็ดติดมาไหม เอาเม็ดไปด้วย นี่ค่ะ นี่ เยอะแยะเลย ดูคาวบอยทิชชู่กอนั้น ใช้ใบแทนทิชชู่ได้เลยนะคะนั่นน่ะ เวลาเข้าป่าไม่มีทิชชู่น่ะ นี่ เสียดายเขาตัดไปซะแล้วอีกกอหนึ่ง ยังมีตรงนี้อยู่นะคะ เห็นไหม กลิ่นแรง กลิ่นแรงแรง เนี่ย อึ๊บ นี่ค่ะ ลูกเล็กๆก็เก็บ ตอนนี้ แอปเปิลอร่อยค่ะ อากาศเย็นๆอย่างเงี้ยแอปเปิลอร่อย นี่ ลูกเล็ก หล่นเต็มเลย ไหนอะ โห อยู่สูงเกิน อยู่สูงเกินนี่ค่ะ นี่ ลูกนี้ช้ำหรือยังข้างใน ยังค่ะ เป็นจ้ำอย่างนี้เฉยๆ องุ่นยังไม่เหี่ยวเลย ไหนดูสิว่าวันนี้จะหวานไหม เปรี้ยวๆหวานๆ รสดีกว่า เมื่อ3 อาทิตย์ที่แล้วค่ะ มันเป็นเปรี้ยวๆหวานๆ แสดงว่าองุ่นเนี่ยต้องเก็บในช่วงเนี้ย นั่นค่ะ ช่อนั้นน่ะ ตอนนี้ใบเหี่ยวหมดแล้ว มองเห็นช่อได้ชัด นี่ เดินมาเจอแมว เป็นตัวเมียแต่ชื่อว่าบ๊อบนะคะ เจ้าของเขาเพิ่งมาจอดรถเมื่อกี้ เจ้าของบอกว่าชีเลสิ <laughs> บ๊อบ ชอบแมวสีเทาขาว ดูลูก Black Chestnut ปีนี้ดกมากแล้วลูกใหญ่ด้วยนะคะ โอ้โห เนื้อในคง เยอะนะคะ ลูกเท่าโตกว่ากำปั้นอีก สีเขียวๆ บ๊อบ หมาเราจ้อง หมาเราจ้อง นะ น้อง บ๊อบ เขาอยู่ข้างนอกกลางวัน แต่พอตอนกลางคืนแล้วเข้าไปอยู่ข้างใน อ๋อ เขาได้กลิ่นกัญชาแมว บ๊อบ here จะเอาให้เขานะคะ เอากัญชาแมวให้เขา อ่ะ บ๊อบ here อ่ะ บ๊อบ <laughs> อ่ะ บ๊อบ อ่ะ บ๊อบ เนี่ย there เขาได้กลิ่น เขาได้กลิ่นนะ ทำจมูก อ่ะ อ่ะ บ๊อบ here there แต่เขากลัวหมา บ๊อบ <laughs> นู่นน่ะ ยอดหนึ่งอยู่ตรงนั้น เขากลัวหมาค่ะ <laughs> Bye บ๊อบ bye bye น่าเหลือเชื่อไหมคะ บานชื่นกอสองกอสามกอเนี่ย กี่เดือนแล้วเนี่ยค่ะ 4 เดือน 5 เดือนแล้วมั้ง ยังสวยอยู่เลย โอ้ย ดูดอกนี้ สวย ดอกนี้ก็สวย โอ้ย นี่ก็สวยเนี่ยค่ะ โอ้โห ทนมากเลย สีเหลืองนี่สวยดูที่เนี่ยค่ะ เนี่ย แต่เจ้าของบ้านเขาไม่ดูแลสวนตรงนี้เลย โอ้ สวยจังเลย เดินผ่านก็อดที่จะเก็บภาพไม่ได้ ดอกน้อยๆ เล็กๆ ก็มี โอ้ สวยจัง สวยจริงๆ ค่ะ นู่นน่ะ ดูดอกเนี้ย โอ้ ทนมากเลย บานชื่นเนี่ยเป็นดอกไม้ที่ทน ดาวเรืองนี่ยังไม่ทน ต่อไปก็จะเก็บสะระแหน่ค่ะ ครั้งก่อนจะเก็บไปตาก เท่ากับเก็บไปทิ้งค่ะ ไม่มีเวลาตาก ใส่ถุงวางไว้เน่าเลย มีดอกสีนี้ค่ะ นี่ ครั้งนี้ไม่งาม ไม่งามค่ะ อันนี้ดอกอันนั้นนะคะ ลูกไม้ญี่ปุ่น ลูกไม้ญี่ปุ่นป่า นะ ดอก สวยจัง มาครั้งนี้เปลี่ยนสี เป็นสีแบบนี้หมดแล้วค่ะ เนี่ย พุ่มเบ้อเริ่มเลย สูงท่วมหัว โอ้ สวยจังเลย สวยมากเลยค่ะ มาครั้งหน้า ครั้งหน้าก็คงเป็นสีชมพูหมด เหมือนฝนตก ต้องเดินข้ามทางรถไฟ นี่ค่ะ เดินข้ามทางรถไฟ นั่นเป็นรถไฟขนวัตถุดิบนะคะ วัตถุดิบป้อนโรงงานอุตสาหกรรม นี่อีกครั้งหนึ่งที่เดินมา เดินกลับจากป่าแล้วเห็นแมวตัวเนี้ย มาปีนกินน้ำอยู่ตรงนั้น นึกว่าเป็นรูปปั้นแมว เป็นแมวจริงๆนะคะ นี่คือกัญชาแมวหรือแคทนิบนะคะ เก็บมาให้แมวบ้านเนี่ย ที่เขามีพริกเนี่ย แวะพามาดูอีก Carolina Reaper เขายังไม่เก็บอ่ะ จริงแล้วเก็บได้แล้วนะคะเนี่ย โถ ยังวางอยู่ที่เดิมอยู่เลย ที่เอามาให้เมื่อวาน โอ้โห ดูสิ ดูพริก เอาไปวางไว้ให้เขาก่อน อันนี้เป็น ghost chili เห็ดพิษนะคะ ดอกเริ่มเลย นึกว่าจะไม่เห่า เห่าอยู่เหรอ เห่าอยู่เหรอ เขาเห่าแม่หมาของพวกเราค่ะ โอ้ต้นกล้วยเขาตั้งหลายต้น ไหน Hi เอ๊ะ เอ้ย good girl นะ มา ยื่นหน้ามา ตาสวยน่าดูเลยเราอ่ะ โหตาสวยนะเนี่ยค่ะ มา อันนี้แล้ว ตาสวย ฮะ มาแล้ว <laughs> ตาสวย โอ้โห ตาสวยนะโอ้ตาสวยสวยค่ะ <laughs> นั่นน่ะ อุ้ยดูตา เหมือนตาเหมือนหน้าคนเลย <laughs> ฮะ ฮะ มาแล้ว น่ารัก เขามีนกด้วย2ตัวค่ะ บางวันก็เอาไว้ข้างนอก ตรงระเบียง บางวันก็เอาไว้ข้างใน ฮะ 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 เห็นไหมเขาวิ่งตามค่ะ วิ่งอยากเล่นนะเนี่ย อยากเล่นใช่ไหม มา มาเร็ว <laughs> มา ฮะเขาอยากเล่นค่ะ อยากเล่นเหรอ อยากเล่นเหรอ มาเร็วมา มานี่มา เออ มา เขาอยากเล่นค่ะ บ้านที่มีลูกพีชดกๆ เฮ้ กุหลาบกอนี้นี่สุดยอดจริงๆค่ะ ดูดอกสิไม่มีตำหนิเลย ไม่มีตำหนิ แล้ว เป็นกอกุหลาบที่แก่มากนะ ดูต้นก็รู้ค่ะ ออกดอก เนี่ยยังมีดอกตุมๆอยู่อีกตั้ง3ดอกค่ะ แล้วแต่ละดอกไม่เคยมีตำหนิเลย สุดยอดเลยค่ะ โอ้โห น่าเสียดายมากเลยค่ะ มะเขือเทศ แต่ตรงนี้ถึงหนาวจะมาแต่มะเขือเทศก็ยังจะโตอยู่เพราะว่ามีหลังคาไงคะมะเขือเทศนี่ทนหนาวนะบางคนเนี่ยเขาจะเอาผ้าห่มมาคลุมมะเขือเทศเอาไว้อย่างวันไหนที่เขารู้ว่า มันจะฟรอเซนมันจะเป็นน้ำแข็งนะคะดูสิ มีลูกเนี่ย นี่ค่ะดูสิ ตั้งหลายลูกโอ้โหลูกเยอะด้วย ตรงนั้นนะลูกว่าเริ่มเลยน่ะ ตรงนี้อีกค่ะ โอ้โหมะเขือเทศ งามมากเลยเพิ่งเห็น อ๋อน้ำน่ากลัวมากเลยค่ะดูสิโอ้โหเสียวไส้ครึ่งเสาเลยนี่อีก โอ้ยทำไมทนอย่างนี้เนี่ย กี่เดือนเนี่ย มานอกเมืองทีไรต้องพามาดูดอกเนี่ย โอ้ทนมากเลยค่ะ โอ้ย สุดยอดความทนเลย ออกดอกมาตั้งหลายเดือนแล้วนะเนี่ยค่ะ โอ้โห ส่วนมะเขือเทศกอนี้ดูสิคะ นู่นน่ะโอ้ลูกเบ้อเริ่มเลย ลูกดิบๆอย่างเงี้ยใส่ส้มตำอร่อยนักแหละเขายังไม่ถอนทิ้งนะคะโอ้โหดู ลูกเบ้อเร่อเลยใส่ส้มตำอร่อยนะคะดิบๆเนี่ยแต่ทำไมบางตำราบอกว่ามะเขือเทศดิบเป็นพิษ ไม่อยากเชื่อเลยค่ะโอ้โห นี่ก็เหมือนกันถึงหนาวมาก็ยังไม่ตายเพราะว่ามันมีหลังคา นี่ยังมีอีกนะเนี่ยค่ะ เนี่ย อีกกอเนี้ย โอ้โห มะเขือเทศ ผักชีล้อมเกิดมาอีกแล้ว จะพามาเก็บใบตำแย เขาถอนทิ้ง ไม่มีแม้แต่ซากค่ะ <laughs> ดีนะที่มาคราวที่แล้วยังได้ทำคลิปเก็บใบตำแย อันนี้เป็นผักชีล้อมค่ะ เนี่ย ผักชีล้อม โอ๊กต้นนี้สวยมากค่ะ มีเห็นอยู่หน่อยนึง เนี่ยค่ะ เนี่ย มีอยู่นิดเดียว อุ้ย โอ้กอเบ้อเริ่มเลย แต่มีเห็นอยู่ กอเดียวเล็กๆค่ะ เนี่ยที่เดินรอบเนี่ย อุ้ยนั่นน่ะ โทษนะคะ จะให้ดู ต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มากๆเลยค่ะ แต่ดีใจนะ ที่มามองเห็นเห็น โรยแล้วก็ไม่เป็นไร ก็ยังสวยอยู่ Black chestnut นี่มันเยอะจริงๆนะคะ ดูสิ ลูกมันจะเป็น ที่เขียวๆเนี่ยต้องเก็บไปแช่น้ำให้เปื่อยนะ โอ้อันนี้ร่อนออกมาแล้ว เนี่ยค่ะ เนี่ยร่อนออกมาแล้วนี่ อันนี้นะ ไหนล่ะ เนี่ยค่ะ โอ้มันเยอะมากเลย กระรอกกินไม่ทันเลย กระรอกจะแทะเปลือกทิ้ง แล้วก็เอาเม็ดข้างในค่ะ ไปฝังดิน ไว้ให้มันงอกออกมาเป็นนิ่มๆ โอ้โห เยอะมากเลย กวาดไม่หวาดไม่ไหวนะเนี่ย ทางเดินเนี่ย โอ้มันเยอะจริงๆ คนที่ชอบเชสนัท เขาก็จะเก็บเอาไปแช่แล้วโอ้กรรมวิธียากมาก ยากมากเลยค่ะ